MITSUBISHI ATTRAGE นะคะคันนี้เป็นตัว 1.2 GLX นะคะทุกคนค่ะคันนี้เป็นรถปี 2020 กันเลย ราคาตัดสดอยู่ที่ 380,000 บาทค่ะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ และวันนี้เมื่อเห็นหน้าเนเน่แบบนี้ บอกเลยว่าจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าค่ะ คันนี้นะจากปกตินะคะผ่อนอยู่ที่ 7,400 บาทเลยนะ แต่วันนี้ค่ะเนเน่มาจัดให้เลย 0% นานถึง 12 เดือนนะคะ 12 เดือนแรกของลูกค้านะคะ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนแค่ 5,600 บาทเท่านั้นค่ะ 5,600 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะให้ดูเลย คันนี้นะเป็นสีแดงเลือดหมูอุ้ยแล้วแต่คนเรียกนะ บางคนเรียกสีเปลือกมังคุดนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะว่าเรียกว่าสีอะไรนี้สีก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ เห็นสีแบบนี้ขับผิวดีมากนะ เห็นนะเลิศไหมสวยขาว ถ่ายรูปด้วยดี และคันนี้นะคะ กระจังหน้านะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำตัดกับสีตัวรถได้สวยมากค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตาไฟใสปิ๊งเลยจ้า ตาไฟใสปิ๊งเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะ เป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบจาก Mitsubishi นะจ๊ะ และที่สำคัญยางเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นค่ะ ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะทุกคน และคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วอยู่ที่ด้านข้างรถนะจ๊ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างของรถนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีสีดำตัดนะจ๊ะ บอกเลยว่าสีนะ แจ่มขับไปตรงไหนก็รู้เลยว่าเป็นรถเรานะคะ เพราะว่าสีโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ และที่สำคัญ ถ้าลูกค้านะคะจองรถกับเนเน่วันนี้เนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะ เห็นไหมว่าสีเนี่ยสวยมากเลยนะคะ สีสวยมากเลยนะ เดิมๆเลยนะ สีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย ขอฟังเสียงได้เลยนะจ๊ะ นี่และด้านหลังนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟก็สวยมากๆเลยนะจ๊ะ ตาไฟด้านหลังก็คือใสปิ๊งเลยนะ ตาไฟด้านหลังก็คือใสปิ๊งเลย มาเดี๋ยวให้ดูภายในจ้ะ ห้องโดยสารนะคะ ก็นั่งได้สบายมากๆเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะจ๊ะ คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะจ๊ะ นั่งได้นุ่มละมุน และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และที่สำคัญเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะจ๊ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายแน่นอน และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์แค่ 23,563 กิโลเมตรค่ะ 23,563 กิโลเมตรนะคะ มาย้ำราคากันอีกรอบนึงนะคะ คันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 380,000 บาทค่ะ 380,000 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะนี่บอกเลยว่าลูกค้านะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์และจากปกตินะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 7,400 บาทนะคะ จากปกติคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 1,400 บาทนะ วันนี้เอาไปเลยจ้ะ 0%นานถึง 12 เดือน คันนี้ผ่อนแค่ 5,600 บาทเท่านั้นจ้ะ 5,600 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ดูที่ห้องเครื่องค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เครื่องเล็กๆ ประหยัดน้ำมันนะจ๊ะ แต่อัตราเร่งก็โอเคแหละ ก็ดีแหละเนาะ เพราะว่าน้องเป็นรถเก๋งอะนะคะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะจ๊ะ และที่สำคัญของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีรอยขันน็อตแน่นอนนะคะ มีเบรก ABS ด้วยนะจ๊ะ มีตัว ABS ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ รอย mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ รอย mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะ ไม่อยากพลาด Mitsubishi ATTRAGE สวยๆ แบบนี้เป็นรถปี 20 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรหาเนเน่เลย เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอรีบยกหูโทรศัพท์โทรมาหาเนเน่เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลยนะคะ สั่นกระดิ่งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งไว้เลยนะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้นะคะ ต้องนึกถึงเนเน่เลยจ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า